สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องพาเที่ยวหรรษาอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวแล้วก็แนะนำนะคะโฟมอาบน้ำของหนูแกสบี้นะคะ คืออันนี้สามารถอาบน้ำได้หลายชนิดเลย ก็คือมีทั้ง หนูกระต่ายแล้วก็เมียแคทนะคะ ก็จะเป็นยี่ห้อนี้นะคะ อันนี้คือโฟมอาบน้ำแห้งเนี่ยคือจะมีหลากหลายแบบนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบแป้งด้วย แต่ว่าที่แอดมินใช้เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้เป็นกลิ่นลาเวนเดอร์นะคะ ให้เห็นกันชัดๆ แอดมินซื้อมาในราคา 250 บาทนะคะ อันนี้ จะใช้ดีมากนะคะ กลิ่นหอมมากนะคะ ใช้แค่ครั้งเดียวเนี่ยอาทิตย์นึงนี่กลิ่นยังหอมอยู่เลยนะคะ ก็ ที่แอดมินซื้อนะคะ จะซื้อที่สนามหลวง2นะคะ คือทางร้านเนี่ยเขาจะมีกลิ่นหลายกลิ่น จะมีกลิ่นธรรมชาติ มีกลิ่นที่เป็นกลิ่นเลมอนหรือว่าจะเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นที่แบบเป็นกลิ่นอื่นๆอีกมากมายนะคะ ก็คือแล้วแต่คนชอบเลยว่าจะเลือกแบบไหนให้น้องหนูแกสบี้ของเรานะคะ ค่ะ แล้วก็แน่นอนค่ะ เวลาจะอาบน้ำแห้งให้น้องนะคะ เราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์นอกจากโฟมอาบน้ำแล้ว แล้วก็ยังต้องเตรียมอันนี้อีกด้วยนะคะ แปรงสำหรับแปรงขนให้น้องนะคะ แล้วก็มีผ้ารองแบบนี้นะคะ นี่รองไว้บนโต๊ะอย่างนี้เลย แล้วทีนี้ ก็มีผ้าไว้สำหรับเช็ดตัวน้องด้วย นี่เป็นผ้าขนหนูนะคะ แล้วเดี๋ยวทีนี้เราไปดูวิธีการอาบน้ำด้วย โฟมอาบน้ำแห้งของน้องกันเลยนะคะ ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ นางเอกของเรานะคะก็คือน้องชิซุกะจังนั่นเองค่ะ น้องเป็นตัวเมียนะคะ เป็นคุณแม่แล้วด้วย นี่นมสองเต้านะคะ ชัดเจนเลย อันนี้คือสามารถอาบน้ำให้น้องได้แล้วนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยก็คือคลอดลูกแล้วนะคะ แล้วก็ลูกของน้องอายุได้1 เดือนแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาชโลมโฟมกัน ไปที่ตัวของน้องเนาะ ชิซุกะอยู่นี่ตรงนี้ก่อน ไม่เอาไม่เอา ค่อนข้างที่จะอายขี้อาย อายกล้องนี่ฉีดเลยฉีดโฟมฟูดปื๊ดหนึ่งโอเค นี่ก็ถูถูให้ทั่ว หอมลื่นๆเลย หอมกลิ่นลาเวนเดอร์ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มีน้องค่อนข้างที่จะกลัวกล้องนะคะ น้องขี้อายขี้อายมาก ทีนี้เราก็เอาผ้า เช็ดตัวน้องเลย เช็ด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  นี่ <laughs> ชิกะหันหน้ามาทางกล้องหน่อยเลยเด็กดี เช็ดให้แห้งนะคะ ไม่งั้นตัวน้องเนี่ยจะเป็นเชื้อราได้นะคะ เพราะว่าอันเนี้ยก็คือโฟมอาบน้ำเนี่ย มันจะทำให้ ขนของน้องเนี่ยชื้นนะคะ อย่างที่เห็น ก็คือจะเปียกแบบนี้ แล้วก็ถูถูเช็ดเช็ดไป มันจะมีเป็นอาบน้ำให้อีกแบบหนึ่งอย่างที่แอดมินบอกนะคะ ก็คือจะเป็นแบบแป้งนะคะ ที่แอดมินเนี่ยเคยเห็นมา แต่ว่าแบบแป้งเนี่ยคือแอดมินไม่กล้าใช้นะคะ เพราะกลัวว่าอย่างแรกเลยคือมันเป็นแป้งแบบแป้งฝุ่นนะคะ ก็กลัวว่าจะเข้าจมูกน้องเนาะ แต่แบบนี้มันจะไม่เข้าจมูกน้องนะคะ ดูดีกว่าตัวน้อง แบบดูดีกับตัวน้องมากกว่าที่จะเป็นแบบ แป้ง เฉยๆก่อน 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 น้องค่อนข้างที่จะขี้อายนะคะ ขี้อาย ขี้กลัวนิดนึง น้องไม่ค่อยได้ออกกล้องนะคะ สำหรับน้องชิซุกะนะคะ แต่ถ้าเป็นน้องเปโกะเนี่ยจะออกกล้องบ่อย บ่อยมาก บ่อยจนชิน จากที่กลัวกล้องก็ไม่กลัวแล้วนะคะ ถ้าใครติดตามช่องพาเที่ยวหรรษาอยู่นะคะ ก็จะเห็นครอบครัวของน้องนะคะ น้องเปโกะจัง ชิซุกะจัง แล้วก็ลูกๆของน้องนะคะ เทมปุระกับซากุระนะคะ เป็นตัวเมียทั้งคู่นะคะ เป็นผู้หญิงทั้งคู่เลย ได้สีเหมือนพ่อตัวหนึ่ง ได้สีเหมือนแม่ตัวหนึ่งนะคะ แล้วอันนี้เนี่ยนอกจากที่ ทำให้ขนของเขาสะอาดแล้วนะคะ คือขนเขาเนี่ยจะหอมลื่นไปเป็นอาทิตย์เลย แล้วก็ทำให้ขนของเขาเนี่ยนุ่มลื่นมากนะคะ คือจากที่แบบแข็งกระด้างหรือแบบไม่ค่อยนุ่มอย่างเงี้ย นุ่มลื่นเลยค่ะ แล้วก็ขนขึ้นเงาด้วย ซึ่งก็ส่วนหนึ่งที่ขนขึ้นเงาก็จะมาจากการแปรงขนนะคะ เพราะว่าพอเราแปรงขนให้เขาเนี่ย คือเขาจะมีน้ำมัน ในตัวนะคะ ที่มาทำให้ขนของเขาเนี่ยแข็งแรง โอ้ ไม่ร้องนะ ไม่ร้อง ไม่ร้อง ไม่ร้องเด็กดี เสียงงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งใหญ่เลย แล้วก็ถูถูถูไป พอได้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็ แปรงขนให้น้อง เดี๋ยวตก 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 เดี๋ยวตกจากโต๊ะ ค่อยๆแปรงให้น้องเขานะคะ แปรงขนเลย ให้สะอาดสะอ้านเลยเนาะ ค่อยๆแปรงนะคะ น้องเขาจะได้ไม่เจ็บ แล้วก็แปรงตรงนี้นะคะ จะช่วยในการผลัดขนของน้องเขาด้วยนะ แปรงให้สวยๆเลย เรียบร้อยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ ขนสวยเลย พอได้ระดับประมาณนี้แล้วนะคะ ก็จะโอเคละ เรียบร้อย ทีนี้ก็ที่เหลือนะคะ ก็คือเดี๋ยวขนน้องเขาเนี่ยจะแห้งไปเองนะคะ นี่ก็คือทำให้ขนของน้องเขาเนี่ยหมาด หมาดแบบใกล้แห้งแล้วนะคะ แบบใกล้แห้งเต็มที่ละ แต่เดี๋ยวพอเขาโดนลมปุ๊บเนี่ยขนเขาก็จะแห้งไปของเขาเอง เพราะว่าอันนี้ก็คือ น้องนี่ให้โดนพัดลมนะคะ แล้วก็บางทีก็จะเปิดแอร์ให้เวลาอากาศร้อนนะคะ เพราะว่าหนูแกสบี้เนี่ยเดิมทีเนี่ยคืออยู่อากาศหนาวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือด้วยความที่เขาอยู่อากาศหนาวเนี่ยขนเขาจะหนาเนี่ยขนหนามาก เพราะฉะนั้นก็เวลาอากาศร้อนเนี่ยน้องอาจจะเป็นฮีทสโตรกได้ ฉะนั้นเราก็จะต้อง เปิดแอร์หรือไม่ก็โฮอากาศระบายอากาศให้ อากาศเนี่ยคือไม่อบอ้าวไม่ระอุนะคะ เรียบร้อยชิซุกะบอกลาคุณผู้ชมกันเร็วไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามช่องพาเที่ยวหรรษาด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะแล้วพบกันใหม่หนูสวยไหมล่ะคะ